คืออาเป็นไม่ใช่มีไม่ได้เป็นเส้นเลือดที่เห็นโป่งๆ คือมันปวดอยู่ข้างใน ก็ตัวเองก็คิดว่าเอ็นอักเสบหรืออะไรนะคะ ไปหาหมอหมอก็เขาก็เลยว่าเป็นเส้นเลือดขอดชนิดที่อยู่ลึกๆอยู่ข้างใน มันไม่เป็นเส้นโป่งๆเหมือนกับเราเห็นพวกแม่ค้าพวกอะไรยืนนะคะ ก็เลยสงสัยก็ยังเถียงกับหมอว่ามันเป็นเส้นเลือดขอดยังไงทำไมไม่เห็นเส้นเลือดโป่งอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็เลยถามหมอ หมอบอกว่ามันเป็นชนิดที่อยู่ลึกๆมันไม่เห็นหรอกแต่ว่าอันนี้อันตรายที่สุดเพราะว่ามันอาจจะไปคอดที่ไหนมันไหลไปตรงไหนก็ได้เนี่ยหมอว่าอันตรายมากเลยดีนะที่มาเร็ว ก็เลยบอกว่า รักษาไงหมอหมอก็เลยบอกว่าให้กินยาชุดนี้นะ ก็กินวันละเม็ดจนได้30 วันนะคะหมอให้กินเดือนหนึ่ง แล้วก็ให้มาตรวจใหม่แล้วก็ให้ผ้ามาพันขาไว้ ค่ะตอนนี้มันหายปวด ก็เลยกลับไปหาหมอหมอให้ยาอีกบอกไม่เอาหมอไม่เอาแล้ว มันหายปวดไปแล้วอ่ะ แล้วก็ที่พันผ้านี่ก็ช่วยให้ขามันยุบบวมด้วยช่วงพันขาวันแรกก็ไม่รู้พอคือตอนนอนก็ต้องให้เราถอด แล้วก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำเช้าแล้วก็ให้เราพันทั้งวันที่เราใช้งานนะคะใช้งาน ตอนนี้ก็ วันแรก ถอดก็รู้สึก ยิบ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 ที่ขา ยิบยิบเลยก็ว่าเอ๊ะเราแพ้หรือเปล่าแพ้ยินทติของผ้าพันแผลหรือเปล่า แต่ก็ไม่คือนิดๆก็เลยเอาครีม เอาโลชั่นทา บาง พออาบน้ำตอนเย็นอะไรเงี้ยก็เอาแป้งทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอตกกลางคืนก็จะคัน เราก็จะเผลอนอนหลับก็จะคันก็จะเกา เกาลูบๆเกาๆ พอวันที่2วันที่3เริ่มมีอาการ มากขึ้น มากขึ้นอ่ะถึงจะทาพวกครีม พวก แบบน้ำมันแบบยาหม่องอะไรเงี้ย เป็นน้ำเป็นไพลอย่างเงี้ยผสมไพลทาแล้วร้อนๆนี่ก็จะชั่วขณะก็หายไปสบาย ก็หลับไปดึกๆก็จะขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็มานั่งก็คันอีก แล้วก็เลยจะเอาไม้กัวซา มากลัว มากลัวกลัวกลัว ก็ดีขึ้นก็หลับไปแต่นี่อาการแบบนี้ เป็นทำติดต่อกันสักอาทิตย์ ไม่ใช่อาทิตย์เกือบเดือน ก็จะมีอาการอยู่อย่างนี้แหละก็พอประทังอยู่ได้ ก็เลยว่าเอ๊ะ ขาเรายุบแล้วก็เลย ไม่พันอยู่พักหนึ่งก็จะหายไป พอมา เดือนนี้เดือนสิงหา วันที่10 สิงหานี่แหละค่ะ เริ่มรู้สึกว่า เหมือนขาเราจะบวมก็เลยมาพันก็มีอาการเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าใส่ถุงน่องนี่ไม่มีอาการ คัน ค่ะ ก็เลยว่า ทำไมไอ้ตัวผ้าพันนี่มันคันจังเลย <laughs> ทั้งที่ว่าหมอให้มาเป็นโหลเลยนะก็จะใช้วันละ อันเลยแล้วก็ซักตากอะไรอย่างนี้นะคะ จะทำ จะไม่ได้ว่าเอาผืนเก่าอะไรเงี้ยก็ทำว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรก่อนพันแล้วก็ใส่แป้งก่อนอ่ะใส่แป้ง บางวันก็ทาโลชั่น ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็พันมันก็เหมือนเดิมก็เลยบอกว่าไม่พันละสบายละเพราะไม่ปวดแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปวดค่ะ <laughs> ไม่ได้ปวดแต่ว่าเราก็อยากถนอมนะอยากถนอมเวลาเราทำงานเดินเราเดินออกกำลังกายนะคะ เดินวันละชั่วโมงเพื่อออกกำลังกาย ให้หัวใจให้เหื่อออกอะไรเงี้ยให้หัวใจเต้นทำงานเราก็จะสบายโล่ง เราก็จะออกกำลังกายทุกวันวันละ1 ชั่วโมงเต็มๆเราก็เลยว่าป้องกันไว้ดีกว่าเดี๋ยวเกิดมันบวมเกิดมันปวดมานะคะ <laughs> แล้วก็มีอาการมาอีกก็เลยพอดีวันนี้ว่างก็เลยเข้าก่อนนะ <laughs> ดูถามอาการก่อน ก็เลยอยากถามว่าเราควรจะมีวิธีแก้ไขยังไงไหมที่จะไม่ให้มันคันหรือยังไงเนี่ยป้องกันยังไง
ก็ฟังจากอาการแล้วนะคะ ก็คือ เราก็มีอาการที่มัน ไม่สมดุลในเรื่องของความร้อนเกินนะคะ สาเหตุมันก็รู้อยู่นะคะ ว่ามันมีความร้อนเราก็ใช้วิธีระบายความร้อนด้วยการกัวซา แต่ทีนี้ตอนเนี้ยปัญหามันคืออาการคันที่มันเกิดแล้วจากฟังจากที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ มันก็คือการแพ้อิลาสติกที่มันมากับไอตัวผ้าพันนะคะ เพราะคนเป็นกันเยอะไม่บางทีก็จะเป็นจากขอบเสื้อในหรือขอบกางเกงในอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ชนิดของอิลาสติกอ่ะแต่ละ ที่บางทีมันก็คุณภาพก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่เกิดอาการอย่างเงี้ยก็คือสาเหตุก็คืออิลาสติกนี่แหละ ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราไปพันมันก็จะเป็นอีก มันก็เลยต้องแก้ที่สาเหตุว่า ถ้าเราทำด้วยการกัวซาแช่มือแช่เท้ากดจุดโยคะลมปราณแล้วมันดีขึ้นอ่ะ เราก็จะไม่ต้องไปพันในผ้าตัวเนี้ยที่มันจะมีสาเหตุที่ทำให้เราคัน นั้นถ้าแก้ด้วยการปรับสมดุลระบายพิษร้อนออกแล้วทำได้ดีเนี่ย เราหายเราก็ไม่ต้องไปใช้สิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดอาการคัน ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมู
เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องแพ้นี่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะแพ้ยางยืดอะค่ะมันจะเป็นแพ้ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า แพ้จากสิ่งที่กดทับอะ นึกออกไหมคะบางทีเราไป ใส่กางเกงรัดหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะเรียกว่าเป็น เอาภาษาไทยเนาะเป็นแพ้จากการรอยทับนี่แหละค่ะ ก็ใช้วิธีของทางที่พี่หมูแนะนำนะคะแล้วก็พอกเนาะพี่เนาะพอก ก็ถ้าเป็นร้อนเกินแล้วก็พอกสมุนไพรฤทธิ์เย็นลองดูค่ะอย่าเร่งผลนะคะเพราะว่าตัวเส้นเลือดขอดเนี่ย มันค่อนข้างจะต้องใช้เวลาค่ะมันจะหายช้าอย่างส่วนตัวเนี่ย คือไม่ได้ไปสนใจคือไม่ได้เป็นมากแต่ว่าก็ทำลืมๆไม่ได้ไปสนใจมันอ้าวพอมาดูอีกทีนึง จากที่ว่ามันเป็น มันกว้างประมาณตัวหนอนนะเนาะ มันก็หดเหลือเท่าเส้นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เวลาก็ไม่ได้นับไม่รู้เป็นปีมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันเยอะแต่เราก็ปรับสมดุลร้อนเย็นตามหลักแพทย์วิถีธรรมอ่ะคือมันไม่ได้หายโรคเดียวอ่ะมันโรคอื่นมันเป็นผลพลอยได้ตามมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง ที่บอกว่าก็ต้องทำใจให้ อย่าเร่งผลค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้ส่วนแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเสริมความรู้ทางด้านของแผนปัจจุบัน เส้นเลือดขอดเนี่ยบางที มันไม่หายอ่ะมันไม่หายขาดนะคะถ้ามันจะไปเรื่อยๆเนาะไอการพันนี่เขาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่แค่พยุงไม่ให้เป็นมากขึ้น นะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่เป็นเยอะๆเขาก็จะมีไปฉีดยาไม่ทราบว่าเคยได้ยินไหม ฉีดยาเข้าไปในตรงเส้นเลือดอะค่ะตรงนี้ก็ค่อนข้าง เสี่ยงกันนะบางทีกล้ามเนื้อที่โดนรอบๆมันตายอย่างเงี้ยค่ะใช้วิธีนุ่มนวลอย่างของเราเนี่ยคิดว่าดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หน่องค่ะ แหม่มก็มีอยู่นะคะ ก็คือเคสของแม่เนี่ย จากเมื่อก่อนน่ะ แม่จะมีเส้นเลือดขอดนะคะ แม่ก็จะพูดเองเลยว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยเส้นเลือดขอดของแม่เนี่ยจะเส้นใหญ่ๆ แต่พอแม่ปฏิบัติแบบยา9เม็ดเนี่ยแม่จะทำทุกอย่างเลยนะคะ แม่จะทำเองตอนนั้นน่ะ แล้วท่านก็หายเองด้วยนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะว่าถ้าเราปรับสมดุลดีๆแล้วเนี่ย อาการที่เราไม่สบายต่างๆน่ะ พอเขาแข็งแรงเขาก็ฟื้นกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้ค่ะ อาเพลินพิศก็สามารถที่จะนำตรงนี้แหละไปปฏิบัตินะคะ ก็หายได้เช่นกันค่ะ
ตอนที่กุ้ง หลัง ช่วงทำงานใหม่ๆอะค่ะตัวเองก็เป็นนะคะขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะ คือด้วยความว่าพอมันเป็นตรงแถวๆเข่าแต่มันไม่ได้เป็นเส้นใหญ่นะคะมันเป็นเส้นเล็กๆแล้วด้วยความอยากสวยอะค่ะที่พี่หน่องบอกว่าไปฉีดยาเข้าเส้นนะคะกุ้งเคยไปค่ะ ทีละเส้นเลยนะคะพอไปเจอหมอหมอเอาเข็มมาจิ้มทีละเส้นเลยค่ะจิ้มทีละเส้นแล้วก็ใช้พันขาเหมือนอาพันพิษเลย อาเพลินพิษเลยอะค่ะ แล้วก็ทรมานมากเลยอะค่ะคือพอ ไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะรู้สึกจะทนได้ประมาณได้ปีหนึ่งได้มั้งคะ แล้วรู้สึกว่าความสวยอะไม่ไหวแล้วอะก็เลิกหมดเลยอะค่ะไม่เอาแล้วเพราะว่ามันทรมานนะคะไอ้ที่เราเห็นเส้นเลือดอะมันมีกี่เส้นนะคะตอนนั้นมันเราไม่ได้เป็นเส้นใหญ่นะคะเส้นฝอยๆต้องฉีดเส้นฝอยๆทีละเส้นนะคะเราพัน แล้วถ้าเราไม่พันไม่ดูแลมันก็กลับมาอีกอ่ะอ๋อคือจะบอกว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบทรมานนะคะคือแล้วตอนหลังเนี่ยค่ะที่กุ้งไม่สบายตอนหลังอะค่ะ กุ้งมีการพอกอะค่ะกุ้งก็ใช้การพอกตรงบริเวณเส้นเลือดที่มันแตกๆอะค่ะคือถ้ากุ้งใส่ขาสั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคนก็จะเห็นเลยอุ้ยขาตรงเข่านี่เป็นอะไรเยอะแยะก็บอกมันเป็นรอยคล้ายๆเขียวๆบอกอ๋อไม่ใช่มันเป็นเส้นเลือดฝอยแตก แต่พอเราเอาพอกเนี่ยค่ะไปพอกตรงบริเวณที่เราแตกปุ๊บอะค่ะซึ่งปกติก็ไม่เคยพอกนะคะเพิ่งมีตอนหลังที่มาพอกเพราะตัวเองเจ็บขาค่ะก็เลยได้ไปพอกปรากฏว่า ตรงเส้นเลือดที่มันเป็นรอยเยอะๆอะค่ะ สีมันจางลงแล้วเรารู้สึกสบายขาขึ้นนะคะยังไงก็ อาเพลินที่ลองพอกดูก็ได้นะคะเพราะว่าคือบางทีแพทย์วิถีธรรมเราอะค่ะลองทำไปเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญนะคะก็คืออาหารนะคะ อาหารที่เราเอาเข้าไปอะค่ะ ถ้าเรายังกินเผ็ดอะค่ะเพราะตอนสมัยกุ้งวัยรุ่นนะคะกุ้งเป็นคนที่กินเผ็ดมากคือกินเผ็ดแบบ กินเพราะเพื่อนเพื่อนบอกว่ากินเผ็ดแล้วเหมือนเก่งอะค่ะก็พยายามฝึกการกินเผ็ดเผ็ดไว้อะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาออกตรงเส้นเลือดที่ขา ซึ่งก็เพิ่งมารู้ตอนที่มาเรียนแพทย์วิถีธรรมอ๋อที่เราเป็นเส้นเลือดที่ขาเพราะว่าเรากินเผ็ดอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะมาปรับเรื่องอาหารนะคะแล้วก็ลองดูนะคะกุ้งว่าการมัดอะค่ะมันก็ทรมานนะคะแต่ลองดูก็ได้นะคะกุ้งเคยมัดมา1 ปีแล้วรู้สึกไม่ไหวอะค่ะ อย่าลืมยาเม็ดที่8นะคะ ความกลัวกังวลนะคะ นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อาเพลินพิษเป็นไงบ้างคะได้รับคำแนะนำจากพี่น้องแล้ว สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะดีเลยค่ะจะได้นำไปปฏิบัติเนาะยาเม็ดต่างๆของเราเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกโรคค่ะอยู่ที่การปฏิบัติก็นะคะใช้เวลานิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ